เจอการอ้างเหตุผลในตรรกศาสตร์ใช้หลักการนี้ ข้อนี้เป็นแนวข้อสอบคณิตหนึ่ง ซึ่งโจทย์มีการถามว่ากอไก่กับขอไข่เนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่สมเหตุสมผล หลักการคือแบบนี้ ถ้าน้องเจอแนวข้อสอบที่เป็นการอ้างเหตุผล ให้น้องสมมุติเหตุเป็นจริง และก็ผลเป็นเท็จ พอน้องให้เหตุเป็นจริง พอน้องให้ผลเป็นเท็จ และน้องแปลงย้อนกลับ และถ้ามันมีการขัดแย้ง เราจะสรุปว่ามันสมเหตุสมผล เราจะจำย่อๆว่าขัดเท่ากับสม และถ้าเกิดน้องแปลงย้อนกลับแล้วไม่มีตรงไหนขัดแย้ง เราจะสรุปว่าไม่สมเหตุสมผล เราก็เลยสรุปย่อๆสั้นๆว่าถ้ามันไม่ขัด แสดงว่ามันไม่สม เป็นหลักการนี้ เดี๋ยวพี่พาทำกอไก่ กอไก่หลักการก็คือให้เหตุเป็นจริง แล้วก็ให้ผลเป็นเท็จ ให้เหตุเป็นจริง ให้เหตุเป็นจริง แล้วก็ผลเป็นเท็จ ไอ้ผลอันสุดท้ายเป็นเท็จ ทีนี้เวลาเริ่มอ่ะ น้องเริ่มจากตัวไหนก็ได้ที่น้องรู้สึกว่ามันง่ายจะเริ่มจากเหตุ เริ่มจากผลได้หมดเลย ถ้าเป็นพี่ พี่เริ่มจากผล เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ Q อ่ะเป็นเท็จมันมีตัวเดียวไง ใช่ไหม เราก็เลยเขียนเก็บไว้ว่า Q เป็นเท็จ ได้มาแล้ว ทีนี้สิ่งที่พี่ทำถัดไปคือ พี่มองว่าคนที่พี่จะเริ่มอ่ะ พี่เริ่มเหตุเบอร์สอง เพราะว่าประพจน์มันน้อยมันมีแค่สองตัวน่าจะไปต่อได้ง่ายกว่า ใช่ไหม พี่ก็ทำการแทน Q เป็นเท็จ น้องก็ต้องไปนึกว่าอะไรแล้วเท็จถึงจะเป็นจริง ไม่ ไม่ใช่จริงอยู่แล้ว เพราะว่าจริงแล้วเท็จมันจะได้เท็จใช่ไหม แต่คำตอบอะกูได้จริง ถูกไหม แสดงว่ามันมีแค่เคสเดียวคือต้องเท็จแล้วเท็จถึงจะได้จริง แสดงว่า P ของน้องอะต้องเป็นเท็จด้วย ทันพี่ไหม อันเนี้ยไปแล้ว หลังจากนั้น หลังจากนั้น เหลือแค่เหตุข้อที่หนึ่ง น้องก็ต้องเอาคำตอบที่ได้ประพจน์ที่ได้ไปแทนในข้อที่หนึ่ง แล้วเช็คว่ามันขัดแย้งไหม ถ้าขัดก็สม ไม่ขัดก็ไม่สม น้องก็ลองแทน ทีนี้แทนได้หมดเลยทั้ง P ทั้ง Q พี่ขอแทนก่อนนะ P เป็นเท็จ น้องก็แทนไป เชื่อมด้วยหรือ P เป็นเท็จ เจอแล้ว Q เป็นเท็จ แต่ว่ามันเป็นนิเสธเท็จอ่ะ มันต้องเป็นจริง แล้วเวลาพี่ทำอ่ะ พี่จะเริ่มจากในวงเล็บก่อน แล้วพี่เป็นการจำว่าถ้าและเจอเท็จอ่ะ มันจะตอบเท็จทันที ก้อนนี้เป็นเท็จ และไอ้ข้างหน้าเชื่อมด้วยหรือ และทีนี้เท็จหรือเท็จอ่ะ มันเป็นตัวหลัก มันจะได้เท็จ และไอ้ด้านขวามันเป็นจริง แต่ไอ้ซ้ายเป็นเท็จ แบบนี้เขาเรียกว่ามันขัดแย้ง และถ้าเกิดว่ามันขัดแย้งอ่ะ เราจะสรุปว่ามันสมเหตุสมผล แสดงว่ากอไก่ตอบเลยสมเหตุสมผล เพราะมันขัดแย้ง พี่เขียนสั้นๆว่าขัดแย้งกัน ก็เลยสมเหตุสมผล แบบนี้เลยน้อง เดี๋ยวมาดูไข่กัน อ่า หลักการก็คือเหมือนเดิมเหตุเป็นจริง เหตุมีสามข้อ เหตุเป็นจริง เหตุเป็นจริง แล้วก็ผลเป็นเท็จ ทีนี้เวลาเริ่มพี่บอกว่ายังไงนะ เริ่มตัวไหนก็ได้ที่น้องรู้สึกว่ามันง่าย จะเหตุข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็ได้ หรือจะเริ่มที่ผลก็ได้ ได้หมดเลย ตัวที่ง่ายเริ่มมันได้เลย อย่างเช่นพี่ว่าผลนะง่าย เพราะมันมีประพจน์ตัวเดียวไง เนี่ยถ้าน้องเริ่มจากผลนะ P เป็นเท็จ เขียนเก็บไว้ เขียนเก็บไว้ P เป็นเท็จ และพี่ว่าไอ้พี่ไล่ขึ้นแหละ เหตุข้อที่สาม นิเสธ S ได้จริง S ต้องเท็จ ถูกไหม S เฉยๆอ่ะต้องเท็จ และตัวที่จะจริงจริงๆน้องจะเริ่มข้อหนึ่งหรือข้อมันได้หมดเลยอ่ะ เออ แต่พี่ทำไล่ขึ้นแล้วกัน ขี้เกียจโยกไปโยกมา อ่ะ อันที่สองนะ ทีนี้อันที่สองอ่ะเราจะต้องมาหา R ถูกไหม มันจะติดไว้เป็นนิเสธ R หรือ S เนี่ยเป็นเท็จ แล้วมันได้จริง น้องๆฟังตามพี่นะ น้องว่าเท็จหรืออะไรถึงจะได้จริง ไม่ใช่เท็จหรือเท็จแน่ๆ เพราะเท็จหรือเท็จมันจะตอบเท็จ มันจะต้องเป็นเท็จหรือจริงถึงจะได้จริง แสดงว่าไอ้ก้อนแรกอะน้องจะต้องตอบจริง นิเสธ R ตอบจริง R ของน้องจะตอบเท็จ รู้เรื่องตามพี่นะ ที่เหลือ เหลือเหตุข้อหนึ่ง น้องก็ระดมพลไปยัดในข้อหนึ่งและเช็คว่ามันขัดไหม ถ้าขัดก็สม ไม่ขัดก็ไม่สม นี่คือข้อหนึ่ง ตัวแรกเปิดมาเลยเป็นนิเสธ P แต่ P เป็นเท็จ นิเสธเท็จก็ต้องได้จริง และเชื่อมด้วยท่าแล้ว R ของน้องก็เท็จ ถูกไหม เราหามาเมื่อกี้ จริงแล้วเท็จได้ใครนะ ได้เท็จเป็นตัวหลักพอดี ไอ้ซ้ายเท็จ ไอ้ขวาจริง ขัดแน่ๆ ถูกไหม ซ้ายเท็จขวาจริง และพี่บอกแล้วว่าถ้ามันขัดแย้งเราจะสรุปว่ามันสมเหตุสมผล แสดงว่าข้อนี้สมเหตุสมผลทั้งไก่และไข่ตอบช้อยที่หนึ่ง
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก หกเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก หกเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หก พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน